อันนั้นขอกล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงผู้ที่มีใจรักศิลปะทุกคนด้วยครับที่เราเข้าสู่ Fake Artist ครับไปลุยเล่นกันเลย <laughs> ไม่ต้องอธิบายกติกานะครับใครที่ยังไม่ทราบกติกาก็ดูเลยเดี๋ยวมันก็รู้เองนะครับส่วนใครที่เข้าใจกติกาแล้วเราจวดกันเลยแต่ว่าเราได้ทำไปประมาณ สามถึงสี่ อี พี แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยครับผมตอนนี้นะฮะ
เออ
ก็ผมได้ทำการเริ่มเป็นคนแรกนะครับโอเคผมก็จะวาดเลยปาบอ่าเรียบร้อย
คันหู
อือหือ
อืม
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ของดี ของดี
ของดีของดีคุณผู้ชมผมเป็น spy
ใคร
อืม
เฮ้ย
ผมเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
spy
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
มันจะ มันจะเฉียบเกินไปหรือเปล่
มันจะเฉี่ยว
อัน
า
กันไปหรือเปล่าพิกแมน
อัน อันสุ่มมา
<laughs>
อันอันสุ่มมา
ไม่ ผมว่าผมว่าพิกแมนเนี่ยมีกลิ่นแล้วมีกลิ่นแล้วมันอันนี้เกินไปวะมันตามเกินไปวะ
เฉียบเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
อื
อื
เฮ้
มเออ
ย
ม
อืม
อืม
เฮ้ย
เอ้ย
อันวลิสา
<chuckles>
พูด
มันคืออะไรดี
พูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
มันคืออะไรครับเนี่ย
มันหมายความว่าไงครับฮัลโหล
มันคืออะไรคร
เธัอกับฉันเราเป็นอะไร
บ
<laughs> ทำไมพวกคุณวาดกันอย่างนี้อ่ะ เออ เอ้ยกู
เอาเอาสิ เอาสิ
กูต้องวาดยังก็ก็ได้ดิวะ อ่ะ
ผมรู้ว่ามันเป็นหมวดเทคโนโลยีครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเขาวาดอะไรกันวะ
เอายังไงยังไง
<laughs>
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 เอาเลยจ้ะ หมดเลย <chuckles>
โหวตอะไรผมโหยผมอ่ะชัดเจนแล้วว่าผมพวกเดียวกับคุณ
โอ๊ย อะ ตาคิมบ้าง
อ่ะครีม
เออแต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกระแพงยิ่งวิ่งชน
ฮะ
ไป
ฮะ
ฮะ
เออ โอเค
แต่ผมว่าผมเข้าใจนะ
แล้ว
อา ๆ เข้าใจเข้าใจเหมือนกัน
แล้วทำไมทำไมคุณไม่เข้าใจของผมอะ
อืม
<clears throat> อา มา
<clears throat>
อะไรวะหน้าแต่ละอัน
คุณไม่รู้หรือเปล่า
เดี๋ยว
Pigman
เขา พี่แมนไม่รู้หรือเปล่า
ผมแต่ผมว่าผมแต่ผมเข้าใจคุณนะผม
Pigman ไม่รู้หรือเปล่า
แต่หนูเข้าใจพี่ตีฟนะโอเคหนูเข้าใจหนูเข้าใจเออ
ไม่เพิ่งเข้าใจแต่พี่ไม่เข้าใจพึ่งหรอก
หนูยังไม่เข้าใจ
<laughs> เอาก็ก็มันจะให้วาดยังไงถ้าวาดไปเขาก็รู้หมดนะดิโหคุณสื่อกันมาตั้งเยอะ
<laughs>
ไม่ใช่แล้วพี่พึ่งไม่ใช่แล้ว
โอ้โห เส้นหลุดด้วย
อ่านอ่านอ่านวาดอะไรอ่ะ
อะไร Pigman อะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่
โหวตเลยได้เปล่าวะ
เออ
เส้นมันหลุด
สีเหลืองนี่ของใครนะพิกแมนเหรอหรือของ
Pig
ใช่
ทำเป็นไม่รู้ว่าจะวาดอะไรแล้วก็อ้างว่าเส้นหลุดอันนี้ก็ไม่เอานะ
Man เออ เออ คุณกด undo ได้นะ Pigman
เออ กดอันดูตรงไหนนะ
เออกด กดอันดูตรงไหนให้มีทางได้ไหม
เอ้ยอันภาษาอ่ะอันภาษาว่าไป
ใช่ครับ <clears throat> ของดี ของดี
เอออันภาษาเนี่ยของดีของเด็ด
นะ ดูดิเขาจะวาดอะไร
ไหนขอดูหน่อยสิ
วาดอะไรดีอะ
อ้าว
อ้าว อ้าวมีเกมมา
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะดิเลยไม่รู้จะวาดอะไรอะ
โอ
มาจาก
้
อ๋อรู้รู้โอเครู้
แบบไม่รู้ว่ามาจากไหน ถ้าวาดอันนั้นจบมันจะตรงยังไงวะอะวะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเรียกวิทย์มาเหมียวให้ฟังหน่อยสิคุณผู้ชม เสียงนี้คือเสียงแมวที่น่ารักที่สุดในโลกครับ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ว่า
มานี่หน่อย มาเหมียวให้ฟังหน่อย เขาอยากได้ยิน
ใครอ่ะ คนบอก
เขาอยากได้ยินเสียงแมวเหมียวที่น่ารักสุดในโลก
บอกว่า เหมียวเหมียวน่ารักที่สุดให้ในโลกให้คนดูได้ฟังหน่อย
บอกว่า เอา เอาเหมียวเหมียวน่ารักที่สุดในโลกให้คนดูให้ฟังหน่อย
เออ
โอลา เหมียว
ไม่ใช่เสียงกู
คุณ คุณผู้ชมลองนึกถึงสภาพแบบแมวมาเหยียบอกคุณอะแล้วมันก็จ้องหน้าคุณอะแล้วมันทำเสียงเงี้ยมันเหมียวอย่างเงี้ยใส่คุณอะ ไอ้เหี้ยขนลุกเลยอะ
อา อันวริษาเขาวาดมาสิจ๊ะ
ไม่ไหว ไหนเฮ้ย ว่าอะไรอ่ะ
ถ้า
อันอาน
มันต้องรู้ถ้ารู้มันต้องรู
เ
คน
้
ออ
คนรู้คือรู้ if you know you know
ใช่คนรู้มันต้องรู้โห
เออ อ่าโอเค
อา
เบสิกสุด
if you
If you know know
อ๋อ if you know you know
อาตามผมบ้าง
if you know you know
อา
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะวาดอะไรให้แม่งทุกคนไม่สงสัยกูวะ เอากูวาดอย่างนี้ละกัน เนี่ย
ๆฮะ
ฮะ
หึ หึ
ไม่เข้า หรอ
แป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
แป๊บหนึ่ง ใช้ความคิดก่อน
อ๋อ
symbolic อะมันคือ symbolic อะคุณรู้จักเปล่า
Symbolic
อ่าข้ามข้ามไปข้ามไปมาครีมปิดหน่อย
อา เกม
จะได้โหวต spy แล้ว
ปิดแจ่ม ๆเลย
เอาละ
จำจำเลย
เธอเธอขอยืมขอยืมของเธอหน่อย
อ้าว
โอ้
โทรศัพท์
โอเค
โอเคถึงเวลาโหวต spy นะครับ ผมขอโหวตทุกคนเลยสัตว์
<laughs> มัน
โหวตทุกคนครับทุกคนเป็น spy กูก็เป็นไปกันหมดอะ เป็นทุกคนครับ
ไม่ดูของผมดีๆดิเอ้าเอ้า
เอ้า เอ้านิวใครกดนิวอะ
เอ้า
จะให้คนตัดเอาภาพเก่าขึ้นนะ
อา
อ่ะปึ้ง
นี่อ่า
เออ
อา
ถ้าวิเคราะห์จากรูปแล้วเนี่ย ผมว่านะ
อ่ะ
พิกแมน
ดูรูปผม
พิกแมนเนี่ยนะ
ยังไงก็ Pigman ยังไงก็ Pigman
ผมพิกแมนมันอาจจะมีเชิงนิดนึงเว้ยแต่
เอ๊ะแต่ อันวริสานี่น่าสงสัยนะ
ใช่ใช่
<clears throat>
ใครก็น่าจะรู้เอาจริงๆเบสิกมากๆ
ไม่รู้ ไม่
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ผม
คือแบบ
ไม่
ไม่รู้
นี้นั่นแหละ
ไม่ ใช่
ไม่ไม่ใช่
อ่ะแล้วแต่อยากอยากแพ้ก็เลือกมา
เอ้ย
ผมว่า
<chuckles>
ผมว่าพิกแมน ผมโหวตพิกแมน
ผมว่าพี่ผึ้ง
เฮ้ย
อ่ะงั้น
อย่าหลงผิดผิด
งั้นผมเปลี่ยนผมโหวตเรื่องด้วย
เหมือนกัน
ไม่พิกแมนอ่ะมันเป็นเป็นเชิงแต่ว่ามันอาจจะ
ไม่ได้ คุณ
อาจจะอย่างนั้นจริงๆก็ได้อ่ะผมว่าพึ่งอ่ะ
คุณ symbol
เอ
symbolic ผมมันชัดเจนมากเลยนะว่ามันเป็นของประเภทเดียวกัน
สองเสียงอ่ะโหวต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 
อา ผมโหวตพี่ผึ้ง
โหวตพึ่งเหมือนกันสองเสียงอ่ะ
อา
มันพี่พึ่งด้วย
อ่ะ
ผมก็โหวต
อา
สามเสียง
พี่พึ่ง
สาม
สี่ละอ่ะเอกฉันท์
โอเค เอกฉันท์
อ่ะเอกฉันท์ละ
คุณเป็นหรือเปล่าครับ?
เออโห
พึ่งเป็นเปล่า
ผม ไม่ได้เป็
เอ้า
น
<chuckles> โอ้โฮ แล้วอย่างอื่นก็มีตั้งวาดตั้งเยอะตั้งแยะอะ
ก็บอกแล้วว่าเป็น symbolic อะมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันโถ
เออ ใครเป็นน่ะ
อย่างนี้ spy ก็ชนะดิ
spy ชนะแต่
อืม
spy ใช่แล้วใครเป็น spy อะ
ใครเป็นสปายอะ
ผมเป็นครับ
<laughs>
เฮ้ย
เกลียดอ่ะ
ไอ้เหี้ย แล้วขึ้นแบบ โอ้โฮ
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลยอ่ะเอากูก็
อา มันคืออะไรจ่า
แล้วพี่พี่รู้ป่ะคืออะไร
อ่ะไม่เลยคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร
ไม่ถ้าอันนี้ถ้าตอบผิดก็ยังชนะอยู่ดีใช่ไหมเพราะจับ spy
ใช่
ใช่
ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ๆๆ
ใช่
ๆ ๆ ๆ
คิดว่าอันนี้คือไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
อ่า อ่า
เออ
ไม่รู้เว้ย
เอ้า
ไม่รู้จริงๆ
อ๋อ
ถ้าเดาผมก็จะเดา
แล็ปท็อป
เดาอะไรเดามา
เดาว่าเป็น circuit board
อะเดามา เดามา ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใกล้เคียง
ไม่ใช่
มัน
อะไรอะ
มันคุณคุณคิดถึง symbolic ผมดีๆ
ถ้าเอาจริงๆ
มันเป็นแอปเปิลที่กัดได้
ก็สงสัยพี่จ่านะ
iPad
อะแอปเปิลเหรอน่ะ
ว่าแบบ ทำไมถึงเข้าใจ
นั่นแอปเปิลเลยนะ
แอปเปิลกัดได
โอ้มัน
้อ่ะ
นั่นแอปเปิลเลยนะ
ฟันนะ
มันแสดงถึง iPad อะ iPad กับแล็ปท็อปมันก็ไปด้วยกันไม่ใช่หรอ
อ๋อ iPad
แล็ปท็อปแล็ปท็อป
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 อ๋อแล็ปท็อป
แล็ปท็อป
ใช่
อ๋อโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
ขึ้นแบบขึ้นสี่เหลี่ยมมาเนี่ย เออ ใช่ โน้ตบุ๊ก แล้วจ่าขึ้นสี่เหลี่ยมมาคือแบบ เป๊ะ
เอ๊ะ
เหี้ย
เออ
มัน
ใช่
อ่ะไอ้ที่มันใช่อ่ะ
มันขึ้นหัวว่าเทคโนโลยีอ่ะกูก็สี่เหลี่ยมไว้ก่อนเลยไอ้สัตว์ ตอนแรกนึกว่าทีวีด้วยอันอันวาดรูปเข้าไปข้างในไม่เชื่อทีวีว่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นไหมเขายังดูออกกันเลยคนที่เขาเป็น
ที
spy น่ะ
อา เขาถือว่าเขาช
คนไม่เป็นเนี่ยโทษเนี่ย
มาโอเค
ถือว่าเขาโชคดี
ต่อไปนะครับเอ้าผมเริ่มโอเค
เก่งมากค่ะ โอเคโห
อา มา
โอ้โห
เอาสิ
อ่ะ
ฮะ
หอ
แป๊บหนึ่งนะ
คนอ๋อนี่เขาอ๋ออะไรวะ
เขาไม่ได้อ๋อเขาหาเขาหา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อฮะ
หาว่าเฮ้ยอะไรวะไอสัตว์อะไร
อะไรวะเนี่ย
นม
อืมผมจะว่าแค่แบบ spy แบบว่าอันนี้ที่สุดอะ
งงไปเลยใช่ไหม?
เออตาแตกไปเลยอะ
อ่ะได้ อ่าโอเค เข้าใจอันอันเข้าใจอันอันโอเคเข้าใจอันเข้าใจโอเค
<laughs> เข้าใจอะเข้าใจ
อ่ะอนุฟับว่าไป
ปึ้ง อา
อ่า
เฮ้ย
โอเคเปล่า โอเคเปล่า?
Twinkle Twinkle Little Star How I wonder what you are
อา Pigman ว่าไป Pigman
วาดอยู่
เส้นหลุดกด undo ได้นะครับ
เส้นหลุดกดอันดูได้ครับคุณพิกออเดอร์รูฟ เหมียว
คุณอย่าทำให้ผมหลอนได้ไหม ไหวจริง
อยู่ในหัวแล้วแหละตอนเนี้ย
พิกแมนเอาดีว่าหรือนึกอยู่
โอ้ โฮ
วาดอยู่
พี่แมน ใช้เส้นคุ้มเกินไปแล้วมั้ง
เอิ่ม
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เหี้ยเคโคตรโคตรเอาไอ้สัส
ผมวาดอยู่
โคตรเอา
อย่ามายุ่งกับผม
โคตรเอา
อย่ามายุ่งกับผมเลนล่างนะผมจะเอาเลนล่างเท่านั้น
อ่าอ่ายกเลนล่างให้
อา ๆ ๆ
อ่าไหนขอดูหน่อยสิเลนล่าง
โอเค โอเค
โอเค
เข้าใจ
อื ม
if you know you know
นะ My name
เหมียว
มี
<laughs>
อ่ะ
ไม่ได
คิม้ว่าไปคิม
มันต้อง เหมียว
โอ้โหขนลุกหัวนี่
เหมียว
คลิปคลิปเนี้ย
ไอ้เหี้ยเหมียวทั้งพาร์ต ดูแล้วอันนี้
คลิปเนี้ยคลิปเนี้ยไม่ต้องตั้งชื่ออะไรเลยตั้งชื่อคลิปเลยเหมียว
เหมียว
เดี๋ยว
ให้ไปฟังเอาเองว่ามันแปลว่าอะไร
เออ อา คิม ฮะ
ฮะ
เอ่อ
อื
<clears throat> โหวตไหม
คิม
ม
โหวต โหวต
ทำไมวาดเหมือนวาดเหมือนพาร์
โหวตเลย
วาดเหมือนอาตาที่แล้วอะวาดเหมือนตาที่แล้วเลยอะ
ทภาพที่แล้วเลย ล่าสุด
ล่าสุดทะเลาะกับแมวเสีย
อ่า
อา
อะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ตัวที่สาม
เล่นล่างเล่นล่าง
ใช่
เล่นล่าง
ขอแก๊งด้วยครับ
ผมผมมาเลนล่าง
แมนไม่ใช่
แก๊งเลนล่างด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ อ๋อโห
แก๊งเลนล่างด้วย
โคตรชัด
โอ้โห
โอ้โห
จะเอาชัดไป
อ่านไว้สารนี่ไม่ใช่ละคนหนึ่ง
ไม่ใช่แล้ว
ไอคนที่น่าสงสัยสุดเนี่ยคือไอสีแดงกูบอก
<laughs> สงสัยตัวเองอะ
ถ้าใครเป็น spy อ่ะถ้ารู้แล้วก็สามารถแสดงตัวแล้วก็ตอบได้เลยนะ ว่าแบบคืออะไรอ่ะ
ใช่
แล้วก็ spy ก็ชนะเลย
เออ แก๊งเลนล่าง แก๊งเลนล่าง <clears throat>
อ่านี่แก๊งแก๊งเลนล่าง
ใคร ของผมนี่ คุณมาทำอะไรกับของของผมนี่
อ้าว อยากให้มัน
เออ
เห็นมีแต่แท่งเปล่า
เติมแต่งเติมแต่งเติมแต่ง
ๆไง ก็อยากอยากให้มันเป็นกรอบไง เออ ไว้ขุดดิน อะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะมองเป็นธง
อันดูอันดูอันดู
ไอ้พิกแมนมันก็อันดูเป็นนี่หว่า
เออ ทำไมสีแดง
อยู่กับฝูงฝูงปลาวาฬ
จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้สีแดงอ่ะมันน่าสงสัย
น่าสงสัยใช่ไหม?
อืม
จริง
พี่อันลองแอบไป sneak sneak ดู
ดูจอ
สนีค
เป็นเรื่อง
ดูจอ
สนีค
เดินไปดูจอ
เดอะฟ้า
ยังไม่วาด
ต่อไปตาใคร
พี่ไง
ตาผม
<clears throat>
ตาน้องพึ่ง
ใช่แล้วครับ
ถ้าพึ่งวาดช้าเนี่ย พี่จะมีบทลงโทษนะ
เพราะว่า
พึ่งวาดช้านี่พี่มีบทลงโทษพึ่งจงฟังเสียงนี้
ไม่
เหมียว
ไม่
เมาส์สั่นวาดไม่ได้
วาดวาดไม่ได้
โอ้โหเย็ดเก้
<clears throat> โอ้โฮ แล้วอย่างสวย
โอ้อย่างเทพ
<coughs>
มันใช่เหรอ?
ใช่
ใช่ใช่
โอเค ใช่ ใช่ก็ใช่ น้องครีม
อ่ะน้องเคฟ
มีแต่เสียงอะไรเข้ามาในหัวว่ะ
เหมียว
อ่ะ
อันนี้อะไรอะ <clears throat>
โอเค
โอเค อย่ากดนิ้วเรานะ
อย่าอย่าอย่ากดนิ้วนะอ่ะ
อ่ะ
ผม อ่ะให้โหวตให้โหวตเลือกโหวต
โปรด
อืม โหวต
สีส้มอะ
สีส้มไหม? <chuckles>
สีส้ม
สีส้มนะ สีส้มนะ
เออ
<chuckles>
สีส้ม
สีส้ม
สีส้มไง
ผมเหรอ
อันอันโหวตสีอะไร
ใช่
สีส้ม
อ่ะสีส้มเป็นหรือเปล่า
เป็น เป็นหรือเปล่านะ
<chuckles> เป็นหรือเปล่านะ ด้วยนะ
เป็น เป็น
เป็นเหรอ
อา
คิมคิมจะเป็นได้ไง เพราะว่าพี่เป็น
ทำไมอะ?
อ้อเหรอ
อ้าวฮะ
ใช่ พี่
อ้าว
อะไรอะ
เป็น
อ้าว
อ้าว
ก็ครีม ก็ครีมบอกครีมเป็น อะไรวะเนี่ย
คิมทำบั๊กแล้วอ่ะ
ไม่รู้ผมงง
ทำบักเหรอ
มันเขียนว่าอะไร ใช่ ตัวหนังสือสีชมพูอะ มีไหม?
เอ่อ มีมี
อา เขียนว่าอะไรมั่ง มีตัวอะไรมั่ง?
ตัว C H I N A
เอ้า
อา โอเคครีม
ก็
ก็ครีมไม่ได้เป็นนี่
คิมนั้นไม่เป็นน่ะ
ก็คิมมัน ก็คิมไม่เป็นไง
เป็นนี่หว่า
หนูงงอ่ะ
โหวตพี่ตีม เข้าใจถ้าเกิดไม่ไม่ถ้าเกิดเป็นใช่ไหมมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถาม คำถามแบบว่าคำถามแล้วมันก็จะแบบต่อท้ายนิดหน่อยว่าแบบวงเล็บเหมือนว่าอยู่ในประเภทอะไร
ใช่ๆ ๆ
ใช่
อา
มันคือประเทศจีน
ใช่ คุณรู้ได้ไงอะถ้าไม่ถ้าเกิด
เพราะเขาเฉลยผมแล้ว
ก็จะบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่เฉลยคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร
รู้สิรออะไรอ่ะโอ้รู้แต่เงินเย็นแล้ว
ทำไมอะ โหทำไมคุณไม่รู้แต่ไก่ผมบอก <chuckles>
โอ้โฮ ไก่
อ่ะต่อต่อ
ผมทำ
ถึงแม้ถึงแม้มันจะบั๊กหรือไม่บั๊กอ่ะผมก็ชนะอยู่ดิ เพราะว่ายังไงก็ไม่โหวตผมอยู่ดิ
โอ้
โอ้โฮ
เออ
หล่อมใครมันจะเป็น spy สองตาติดบ้าเปล่า
พี่รู้ว่าหนูคิดว่าพี่วาดอะไร
คุณไง
อะไรนะ
หนูคิดว่าพี่วาดกำแพงเมืองจีน
<laughs> สุดยอด
ฉีก ฉีกกว่าที่
ฉีดเลย
ฉีกกว่าทุกที่
หนูเลยเชื่อเลยว่าพี่ไม่เป็น
ส่วนหนึ่งของทุก
โอ้
เอ้ยอันนี้ผมรู้พิงแมนไม่ใช่
นาทีของเธอ
ใช่ ๆ ผมก็รู้
หนูโหวตพี่จ๋า
พี่แมนไม่
อ้าว
<chuckles>
ยังอันอันที่ยังไม่ได้จะหลดปากกาเลยโหวตเนี่ย
<laughs>
โอ้โหโหวตแต่หัววันเลยอื
อืม
อืม
ม
เดี๋ยวรออีก turn หนึ่ง เดี๋ยวรออีก turn หนึ่ง
อืมรออีก turn รออีก turn
อืม
เฮ้ยปะปะตุย
เติมใบหน้าไหม
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเด็นคือ
เออเออเติมหน้าหน่อยเปล่า
ประเด็นคือไม่ได้มองเป็นหูขอโทษทีใจบาป
โอ้โห
อ่ะอยู่ข้างๆอันอันแล้วกัน
เออ
ไม่อันนี้ถ้าคุณรู้นะคุณรู้เลยฮะเออจริง อันนี้แบบ easy เลยอะ โอเค
อ๋อ โอเค
น้องพึ่งไม่เป็นน้องพึ่ง
โอเค
ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
ไม่เป็น
อ้าว แล้วผมล่ะ
ไอ้น้องฟับโชว์ไป
อืมอืม
นี่ก็ของอัน มันคิดไม่ไม่ได้เลยอ่ะปวดหัวเลยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ได้ ชัดไป จะเอาอะไรดีวะ
ชัดไปว่าว่าเราวาดไม่ได้อะเปล่า
อืม
เหมียว
<laughs> เออ
ช้าเกิน
ได้เส้นเดียวอะ เออ พี่
อุ้ย
เอาสิ เอาสิ คุณจะโหวตใคร คุณคิดดี ๆ อีกไหม
พิกแมนโชว์ไป
อืม
ผมโหวตได้เลยเป็นไรเลย <laughs>
แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เออ
แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอลมันลั่น
เอ๊ะเอ๊ะ
เสียงดัง ดังปัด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 
ฟัดซะปวดเอวเลยฟังแล้วปวดเอวอ่ะจริง
เหมียว
เหมียว
อยู่ข้างๆด้วยกัน
ๆเอ้ยเราอะเรียนแบบหรือเปล่า
<laughs>
เอ้ยผมว่า
เฮ้ย มัน
ผมมั่นใจว่าพิกแมน
ว่า
ผมมั่นใจว่า Pigman ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ๆ
ขอดูน้องคิมหน่อย
ผู้ต้องสงสัยรายแรก
อืม
คิม ลองร้องเพลงได้กอดได้หอมได้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้เสพได้สมได้ดมเจ้า
ไดฮอตโอ้
ได้บอก เฮ้ย
โอ้สิ่งนี้จะเป็นจากซี่ทุกอย่าง
เออ
พาร์ต นี้เรามาร้องเพลง เย็ดเข้
เอ้ยเฮ้ยแค่
เฮ้ย
อะไรสา
มันจะชัดเกินไปหรือเปล่า
ของจริง
โอ้
ของจริง
โหน่า น่ากลัวมากเลยอ่ะจริง
มันจะชัดเกินไปนะ
<chuckles>
ๆมาก
เอาสิ เอาสิคุณแวนซีฟ
ชัดชัด ชัดชัดจนน่ากลัวจริง
จมูกดูสั้นแต่คม
กะจะวาดแหละแต่มันชัดเกินอ่ะ
เส้นผมละก็ทำให้ไหล กระเป๋าก็คกก็ได้
คุณแวนตีฟ
คุณอนุฟ้า
คุณแวนตีฟ คุณเป็น Triple Kill ไอ้นี่เปล่าเนี่ย
โอ้โห
คน
เออ triple เลย นะเนี่ย
Triple Round เปล่าเนี่ย ฮะ <chuckles>
แต่ถ้าคนเข้าใจเขาเข้าใจผมแน่
สอง สองคนนี้เหรอ คอมโบกันจริง ๆ นะ
อนุฟ้าว่าไปปิดเกมหน่อย
ปิดเกมไหม?
อืมปิดเกมหน่อย
ใส่ไม้จุดนี้
ผมโหวตเลย ผมโหวตสีส้ม
ตี
ผมโหวตสีน้ำเงิน
ผม
โอ้สีเหลือง
โปรเจคเตอร์
เออโหวตโหวตเหลือง
มัน
อ่ะ
อ้าว
เหลือง
ชนแล้วชิ
อ้าว
เหลือง
บหาย
เอา
สอง
แล้ว
เอาสิ
ส้มหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง
น้ำเงินสอง
น้ำเงินสองผมน้ำเงิน
สอง
อ้าวเหรอ
ผมน้ำเงิน
งั้นถ้าผมถ้าผมถอน
ผมสีส้ม
อะไรนะคีย์บอร์ดอะไรนะ
โหวตตัวเองไง
ผมสีส้ม
อ้าวงั้นก็ส้มสาม
อ้าว
อ่าเรียบร้อยสีส้มคุณจะว่าไงครับ
ก็ผมไม่ได้เป็น
ใช่เหรอ
เออ ไม่ได้เป็น
เชี่ยใครเป็นวะสีเหลืองเหรอ
คุณอย่ามา triple เอ้ย
ฮะ
หัวเราะอันนี้คือเป็นจริงใช่ไหมไม่ติด
อันนี้
bug แล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็น
<unintelligible>
อันนี้ไม่บั๊กใช่ไหมอันนี้เป็นจริง
ติดบั๊กแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นจริง
อ๋อ
ไม่มีใครเชื่อผมน่ะ
ใช่ไม่มีใครเชื่อหนู
ไม่มีใครเชื่อน่ะ
หนู
อ่ะคิดว่ามันเป็นอะไร
ๆบอกตรงๆนะไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้เราจับ spy กันไม่ได้วะ
มันดูไม่ออกคนไม่รู้มันดูไม่ออก
โอ้จบแล้ว <clears throat>
มันคือ
เข็มขัด
เออเข็มขัด
เข็มขัด
มันคือเข็มขัดเบล
Belt มันคือ Belt และ
เบล
คุณ และคุณโหวตผมทำไมคุณจ่า
เอ้า ก็ใส่จุดมาเออ
ก็เองขีดอยู่แค่นั้นน่ะ
จุดไงรูเข็มขัดก็มีรูไง
ไอ้นี่ไงมันรูเข็มขัดไง
รูเข็มขัดไง
เออรูเข็มขัด
ไม่ก็ก็
มัน
โอ้โฮ
ก็มันดูตาม
ก็น่ามันก็น่า
จบแล้ว
กัน
สงสัยไง
แต่ที่บอกพี่ตีฟอะหมั่นไส้อันแรกอะ
เอาอันแรกมันเข็มเนี่ย
โอ้โห
อันที่ สอง อะ
เอว
โอ้โฮเอวเอว
อ้าวโหเอามองมองเป็นสายผมไม่ได้มองเป็นเอลคนเดียวดิ
เอวอย่าง เอวอย่าง
เอวลั่น
สาย
เพรียวเลย
ปัดลั่นปัด
เอว
เออ
ลั่นปัดลั่น
โอเอว เอวเอวลัดปัด
เออเอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอ่ะ
เอว
จบแล้ว
โอ
เออ
โอเคอ่ะต่อคุณฮันนี่บีเอสเกอร์
้
โอ้โจทย์ยากโจทย์ยากเลย
ไอ้ ไอ้แป๊บแป๊บ
โอ้โห
กูบอก
ขอ
กูบอก
โอ้โห
ขอ
ตานี่นะ
ขอขอเวลา
spy นะ
โจทย์ยากเลยโจทย์ยากเลย
spy อ่ะ มึงยอมแพ้ได้เลยไอ้สัส
แป๊บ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 หนึ่งขอขอเวลาแป๊บหนึ่ง
แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
อ่ะอย่างนี้แล้วกัน
ไม่พี่เข้าใจนะว่าถ้าเราเป็น spy อ่ะแล้วเราเปิดคน
เอา
ใช่เรา
แรกอ่ะ เราจะไม่รู้ว่าเราจะวาดอะไรเว้ย
เออ
เอ้า My name หลุดไปแล้ว
อ้าว
เอา
เอา
อ้าว
เน็ตผมตัด
<coughs> ไม่นะ
อ้าว ไม่นะ
กลับมาได้ใช่ไหม
กลับกลับได้ครับ
นะกลับมาแล้ว
ได้ครับ
โอเค
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ชัดจริงจริง
อันนั้น ไอ
จริง จริง
มันคือขี้ที่กำลังตกชักโครกใช่ไหม
จริง
อา Pigman
คุณดูถูก การวาดรูปของผมงั้นเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ เราเริ่มกันใหม่กับคนเดิมได้
<laughs>
วาดงี้ไปก่อน
มันชัดน่ะ
มันชัดนะอันเนี้ย
มันชัดนะ
อันนี้มันชาร์จเหรอ
แต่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 มันมันมันตัดช้อยได้แต่มันไม่รู้ชัวร์ๆไม่รู้
อ๋อ อ๋อร้อน
มันแค่ตัดช้อยได้เฉย
โจทย์ไอ้เหี้ยนี่อย่างยากเลย โอ้โฮ
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
โอเค โอเค
โอ้
โอเค
เดี๋ยว
คน
เดี๋ยวมาเติมเดี๋ยว
คนนี้
เรา
มาเติม
ห้ามพูดอะไรนะโอเคไหมห้ามพูดอะไรนะ
คนนี้ คนนี้
โอเค
ขอโทษทีเมื่อกี้เกือบร้องเพลงแล้วโทษที
ไปบางทีบางที spy อาจจะมองไม่ออกไง
มันมันเมื่อกี้มันมาแล้วไงเกือบแล้ว
อา โอเค
เออ
เอ้ย
อะ
เออ
อะ อะไรคุณฮะ อะไรครับคุณ Honey บี
ไม่
เอส เกอร์ คุณ
เออเอา
คุณ
ไม่รู้เหรอ?
ดิ
คุณลงไปทำอะไรในนั้นน่ะฮัลโหล ฮัลโหลคุณลงไปทำอะไรในนั้น
<laughs>
ขึ้นมามันไม่ปลอดภัย
อา คุณ Mantis
แอลลันปัด
<laughs>
แอลลันปัด ลันปัด
อ๋อ โอเค ผมคิดออกแล้ว ราวต่อไปวาดอะไรดี
ไอ้ยังกูอยากจะพูดนะแต่ถ้าพูดนั่นคือ
มี <laughs>
ไอ้ยังคือพูดไม่ได้รู้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ประเด็นคือผมจะร้องเป็นเพลงอยู่แล้วตอนแรก
เสียงแอลมันลาน
เออ เสียงดัง
ดังดังปัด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 
ลั่นปัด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 
โอ้ยวาดอันนั้นก็ไม่ได้
ผมว่ารอบนี้สปายน่าจะหล่อมนะจ๊ะ
น่าจะหล่อมดูแล้วอะ
หล่อมแล้วเหรอ
หล่อม
อ่ะถ้าหล่อม
ผมว่าสปายน่าจะสีแดง
ถ้าหล่อมถ้าหล่อมแล้วก็อย่างนี้แล้วกัน
ใช่
วิเคราะห์ไว้ก่อน
เฮ้ยคุณอย่าหลงผิดดิ
แต่ผมว่าถ้าสีแดงเป็น spy ก็น่าสีแดงก็น่าจะรู้แหละผมว่า
ใช่
ถ้า
รู้
อืม
บอกว่าจะร้องเพลงอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะรู้แหละ
รู้
ผมไม่ใช่ spy ผมเป็นคนเปิดแล้ว
อาจจะเชิงอยู่
ผมจะ
เหมียว
อะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
มายังไงวะน่ะ
ควาย
อะไรอะมาไงอะน่ะ
ควาย
มาไงเนี่ย
ควายธนู
มาไงเนี่ย
มัน อ่ะ จริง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 
ผมไม่รู้จะเติมอะไรแล้วอ่ะผมไม่ว่าอะไรได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้
คุณจะมาเหลี่ยมนี่
ไม่ต้องวาด
อืม
ก็ต้องวาดอย่างนี้
อา ว่า พี่ไม้ว่าไป <chuckles> ไอ้เหี้ย เออ
อ่ะผมเติมของพิกแมนก็ได้ อ๋อของอ้า
มานี่มา
อาดูดิ
ก่อนดีกว่าอ่ะอ้าก่อนอ้าก่อน
ใช่ ๆ
ตกแต่ง ตกแต่ง
ตกแต่งด้วย
ตก
ตกแต่งตกแต่ง
อ่ะคุณอ้าว่าไปคุณอ้าเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่เป็น
อืม
เอาจริงๆสีน้ำเงินนี่น่าสงสัยสุดแล้วนะ
หรอกนะ
ใช่น่าสงสัยนะ
เออ
พี่ คุณเห็นอันนี้ คุณจะเลิกความคิดนั้นไปเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่ชัดดิ เอาแบบไม่ชัดดิ
โอ้โฮ มัน มันก็มาขนาดนี้ โอเค มันไม่ค่อยชัดเท่าไรหรอก <laughs>
งั้น
อะไรวะน่ะ
งั้น
อะไรวะน่ะ
งั้นผมขอท่าไม้ตายของผมเลยแล้วกัน
เออ ว่าไป ว่าไป
นี่ นี่
บอกเลยรูปเนี้ยใช้พื้นที่กันเต็มที่
นี่
โคตรคุ้ม
นี่
<coughs>
อะไร
<chuckles>
ยะ
อ่ะ มาเนมปิดท้าย ขอแบบเฉียบเฉียบ เฮ้ย
โอเค
อะ
ผมสารภาพ
ว่า
ครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นสปายผมไม่รู้ผมดูไม่ออกจริงๆ
เหมียว ผม อ่ะ อ่ะให้พึ่งพึ่งเปิดก่อนพึ่งคนแรกพึ่งว่าใคร
โอ้ ผม ผมว่าสีน้ำเงินน่ะ
อ่ะพี่แมน
อ้าวหลับ
ผมผมว่าน้ำอื่นนะ
เฮ้ย
อันอัน
ดี ๆ ก่อน
หนูว่าสีส้ม
อ่ะอนุฟับ
ผมว่าสีม่วง
แวนติฟผมว่า ผมว่าสีผมว่าสีน้ำเงินเหมือนกัน
เรียกเองตอบเอง
อ้าว แล้วอย่างงี้
หนู หนูสีม่วง
ควายธนูผมรอดว่ะ
สีม่วงสอง
อ้าว อย่างเงี้ยผม
สีส้มหนึ่งสีน้ำเงินสาม
ผมโดนโหวตแล้วไง
เออ อ่ะ คุณอนุฟับ คุณเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นครับ
อ้าว
<laughs>
โอ้โห
ไม่ได้เป็นครับผม
ไม่ได้เป็น
spy หล่อมอีกแล้วอะตาเนี้ยโอ้โหจับ
ใช่ไม่ได้เป็น น้องพิมพ์ปะ
จับ spy ไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่
ใครเป็นน่ะ?
ใช่เหรอ
แวนตีฟอ่ะ
ใครเป็นอ่ะ
แวนตี้เหรอ?
ใครมันจะไปเป็นสามตาติดวะมึงบ้าเปล่า
ตักปีน
สีม่วง
นอกจากกูนี่แหละ
ผมบอกแล้วไม่มีใครเชื่อผมเลย
เอาแล้ ว
ล็อก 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 spy
<chuckles> สปายล็อกไว้
spy ล็อกหัว แต่
แล้วมันคืออะไร
โอ้โฮไม่มีใครเชื่อเลย
แต่ผมรู้
อาโว
มันคือประเทศอินเดีย
อ่ะ คุณรู้ได้ไงตั้งแต่อันไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูรู้แต่ตะเกียงแล้วอะ
โอ๊ย
<laughs>
อุ้ยคุณผม
มันอาจจะไม่ใช่ตะเกียงก็ได้
ผม ผมวาดแม่น้ำคงคาเลยนะ
ก็แต่ว่าแค่โครงอ่ะ
มันไม่ใช่ตะเกียงก็มันเป็นอะไร
ฮะ
ฟิกเกอร์นกพิราบอ่ะ
มันเป็นอะไรไป
ผมวาดแม่น้ำคงคาเลยนะทำไมทุกคนไม่สนใจ
<laughs>
โอ้โห
แม่น้ำคงคาผมเลย
เกียงนะครับผมค่ะ
ใส่แม่น้ำคงคา
โอ้โห
คุณไม่สนใจวัวผมเลยเหรอสัญลักษณ์ของอินเดียห้ามฆ่า
ที่ ผมจะคิดว่า ผมคิดว่าไอ้นี่เป็นพรหมวิเศษผม
ผมอลาดินกูว่าแล้ว
วาดคน
เออ
ผมคิดว่าคนจบปริญญาจบปริญญาโทเดินอยู่บนแม่น้ำคงคาเนี่ย
จริงเหรอ
<laughs> โอ้โฮ
ปวดหัว
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงใคร
Genius
ครับ
ที่ชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดตำนานไปแล้วและทีมงานนะจ๊ะเจอกันใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบาย
เหมียวบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ตาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
ยัง
บายค่
ครับ
หลอนเลย
บ๊ายบาย
ะ
บ๊ายบายครับ
เหมียว
<chuckles>